มีฮีโร่กับไอคอน refresh มาเหมือนเดิมทุกอย่างใช่ไหม ฮีโร่ใช้ 85 87 88ไอ้เหี้ยทำไมฮีโร่แพงจังวะ ฮีโร่ยังมี UCL เหมือนเดิมแต่แพงมากเลยนะ แล้วก็ไอคอนเหมือนเดิม วู้ไอคอนถูกกว่าฮีโร่อ่ะโบ ผมอยากทำคูโบะอ่ะโบ ผมจะทำคูโบะจริงวันนี้ผมจะเล่นคูโบะอ่ะ ผมว่าผมจะเล่นคูโบะนะ สไตล์คอป alright โบสไตล์คอป ผมเคยเล่นตัว Winter ผมรู้สึกว่ามันก็เฉยๆนะสไตล์คอปเนี่ย ไม่รู้ทำไม EA ชอบเอาสไตล์คอปมาใส่ SBC นักหนาเนอะทุกคน งงผมปะตัว base ภาคนี้ก็มีปะ นี่ยังเอามาอีก A 82 PP 86 Double Play Team of the Week นะครับแชท SBC Daily แปรงฟัน คูโบะอยู่ไหนวะ ผมว่าผมมาทำคูโบะอ่ะช่องแชท ผมไปทำคูโบะ ผมติ๊กถูกไปยังอ่ะ คูโบะ let's go โบ86 double ไปแชท blue บราซิล หู โอเค คาเซมิโร่โบ please EA please give me something please EA please give me something นี่คือ Team of the Season การันตีที่เราได้จากการ loop แพ็ค crafting โบ 50 ครั้งอันแรกของผม my G Let's go โบโคพาเมอร์ first owner come to my home เฮ้ย มาบอกว่าโคพาเมอร์ไม่ต้องพูด It's me my bro it's me mozzarella cheese it's me iconplayerpick ที่อาจจะเปลี่ยนทีมของเราไปตลอดกาลโบ และนี่คือ moment สำคัญ my G Here we go Let's go โอ้ แชทผมจะ boycott iconplayerpick กันนะ ถ้ามึงไม่เอา Winter Wildcard ออกอะ บอยคอตโพล่าบอกเลยทำไม The Legend โบ จะเป็นตำนานโบ จะเป็นตำนาน คุก แชท reward time that's done bro นาบีเฟคี come to my account bro alright bro reward time แชทขอบคุณทุกคนมาก spam one like for me bro เดี๋ยวผมขอไป claim objective ก่อนแล้วกันนะแชท alright bro ผมมี 85คูณ10 my G 85คูณ10 bro 85คูณ10 แล้วก็มี รางวัล50 win 86คูณ3ทุกคน86คูณ3ครับ ก็ลาลิก้าครบหมดแล้ว bro Let's claim it all bro Let's claim it all แอสปลิเกตานาบีเฟคี83คูณ10 84คูณ7 85คูณ7 85คูณ5 bro Let's go chat Best pick ผมรู้แหละว่ามันกิโลนาบวกกับคาบาเฮา but let's go alright bro ไม่ได้เป็นไปตามอย่างที่เราไม่ได้ผิดคาด bro but โอเคซาบิโอ welcome to the club my G another one bro right chat นี่เป็นรางวัลที่สุดยอด bro 85 double เหรอ bro let's go blue blue chat ขายได้อย่าลืมโปรตุเกส bro ลูเบนดิอาร์ต chat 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 that's tradable bro alright bro alright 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 bro ผมกับที่ปวดหัวไหม โอเค bro ผมซื้อ moment กับช่องแฮทไง moment ที่เราลุ้นไปด้วยกัน Here we go dude Can I see blue EA Let's go bro เยอรมันแชทนอยเออร์แหละ โอเคปันยอดแทสเตเกนมนแคนแก่งคูน again bro this guy <laughs> มนแคนแก่งคูน again my G โอเค ลูคิต้าโมดิตลูคิต้าโมดิตเอาไปเอ็กชแนนแล้วกัน bro อยากได้ลูดิเกอร์ผมอะอยากได้ลูดิเกอร์ bro ผมอยากได้ลูดิเกอร์มากเลยว่ะ86คูณ3 EA let's go Can I see blue alright chat blue again alright Martin Odegaard bro give me Rudiger please หูเมสซี่ league friend bro เมสซี่ league friend โคเอเลล่า let's go 85คูณ5แล้วกัน bro let's go EA give me the blue alright chat is a blue again bro Spain chat มาดริดโรดี้เหรอ PCA Moment Pat could be Putelas Camavinga but หอมจริงๆ bro หอมจริงๆ 85 10 bro blue again chat อิตาลีโอเคโบนุชชี่แหละ เอาไรแชทเป็น double Yes! Yes! That's why we grinding, bro. Come on, many, my G. จูคุนเต้ on the way, bro. What? 100,000ตัวย่อยนะ bro ไม่มีทางแสนเดียวได้ไง bro What? มันแสนนึงได้ยังไงวะโบ ผมนึกว่ามัน4-5 แสน bro ด้วยความสัตย์จริง นี่เพื่อนปูเตลัสเพื่อนบอลมาติเลยนะเว้ย ไม่อยากได้อิสโก้เหรอโบแฟนเชลซี เชลซีมันเกี่ยวอะไรกับอิสโก้มันต้องเฟลิกดิ Let's go โบ83คูณ10ได้โปรด EA ซาดิโอมาเน่ duplicate moment again bro ขอร้อง EA ขอร้อง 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 please อันนี้ก็ fodder ถูกปะ Terrible bro Terrible.